ประชาชนที่จะซื้อก็ตัดสินใจยากไหมคะเพราะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยล่าสุดกนงก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่
ก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่กดกำลังซื้ออยู่นะครับอันนี้ผมก็ ไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงแล้วล่ะผมคิดว่าจุดยืนของผมชัดเจนเรื่องการลดดอกเบี้ย นะครับเดี๋ยวก็จะพาผมไปกดดันท่านผู้ว่าอีกอะไรอีกท่านก็มีความเป็นอิสระนะครับแต่ผมก็ฝากไว้แล้วกันว่าความอิสระเนี่ยมันไม่ได้อิสระจากความลำบากของประชาชนด้วยนะท่านก็จะคำนึงถึงความลำบากของพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรแล้วนะครับแล้วผลออกมาผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนตัดสินแล้วกันนะครับว่ามันควรจะต้องลดไม่ลดนะครับนักวิชาการเกือบทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็เห็นด้วยไม่ต้องลดนะครับและอย่างที่เกิดลดไปแล้วเนี่ยผลข้างเคียงทางเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อเป็นบวกมากกว่าลบ ไม่เป็นทำให้ค่าเงินบาทอ่อนนะครับทำให้ส่งออกไทยดีขึ้นซึ่งเราเพิ่งส่งออกอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับการท่องเที่ยวก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนดอลลาร์หนึ่งแลกได้จะได้เป็นสามสิบห้า สามสิบหกเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเขาก็มีการจับใช้ใช้สอยในประเทศขึ้นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเขาไม่ได้อยู่แค่โรงแรมใหญ่ๆหรือเอื้อแต่เจ้าสัวอย่างเดียวเขาก็มาช้อปปิ้งมาซื้อมาทานอาหาร ใช่ไหมครับทุกคนก็ได้ประโยชน์หมด นะครับอันนี้ก็ผมเชื่อว่าเป็นเศรษฐศาสตร์พื้นฐานนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับก็ก็ผมไม่รู้จะพูดไงต่อไปนะครับผมเชื่อผมพูดมาเยอะแล้วพูดมาพอแล้วนะครับก็เป็นหน้าที่ของคนอื่นที่ต้องพูดบ้างนะครับ